ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอนิสสันซันนี่ B14 นะครับผมเป็นเครื่องหัวฉีดนะครับคันนี้ 1500 cc รถปี 96 นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยผมน้ำไม่ดันควันไม่ไหลใช้ได้ 2 ระบบเลยนะครับ รถติดแก๊สนะครับผมลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ อายุแก๊สยังอยู่นะครับ ราคา 34,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้พวงมาลัย power ด้วยนะครับระบบเซ็นทรัลล็อก ประตูใช้ได้ครบ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เปลี่ยนนุ่มเปลี่ยนครบทุกเกียร์ แอร์เย็นนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับ พิกัดดูรถคันนี้อยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับผม ภายในก็เป็นเบาะหนังสวยสะอาดนะครับ ไม่ขาดไม่โทรม ขออภัยนะผมเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ ไม่ใช่เบาะหนังนะครับผม นิสสันซันนี่นะครับผม นี่ครับภาษีกุมภา64นะครับ ขาดแล้วนะครับ ไม่มีปัญหากับการโอนนะครับ สามารถโอนได้ปกติ ต่อภาษีครบแล้วก็โอนได้เลยนะครับ เรื่องเอกสารมีครบนะครับผม กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ